สวัสดีครับ วันนี้เราก็เอามาอุ่นเครื่องเล่นนะครับ ไล่ไล่หน่อยนี่ถังออโต้ลูปครับ ยังไม่ได้ติดตั้ง อันนี้มา test กันเฉยๆ รุ่นนี้ตัวแรกนะครับผมไม่ต้องผสมถัง เติมเบนซินเพียวๆเลยครับ เครื่องสองจังหวะ มิตซูทีสองร้อยนะครับ ไม่ต้องผสมออโต้ลูปครับผม นี่เพราะเรามี ปั๊มออโต้ลูปเรียบร้อยในตัวครับ นี่ครับสายจะระโยงระเยงระยางหน่อย เห็นไหมครับนี่ ไม่ต้องผสมถังครับ อ่า เดี๋ยวมาติดเครื่องให้ชมกัน จะทุลักทุเลหน่อยมีคนถ่าย อ่านี่ครับ อ่า ไม่ต้องผสมถังครับตัวนี้ ใส่รีดด้วยนะครับ ใส่รีดสี่หนึ่งตัวนี้ คาบูผ้าปั๊ม นะครับ ครับควันโชยเลย ไม่ต้องผสมถังครับ นี่นะครับ อันนี้ถังออโต้ลูป นี่ อันนี้บอกระดับออโต้ลูปนะครับผม ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ นี่ครับ ไม่มีใครเหมือนครับและไม่เหมือนใคร แช่กันยาวๆครับไม่ต้องกลัวลูกสูบติด อ่านี่ลงให้ชมกันเล่นๆครับผม อันนี้สวิตช์ดับก็อยู่นี้ครับ นี่ครับ ลงให้ชมกันเล่นๆ ทีสองร้อยปั๊มออโต้ลูปในตัวครับผมไม่ต้องผสมถัง เป็นเครื่องสองจังหวะแท้ๆ ถ้ามีปั๊มออโต้ลูปแยกในตัวครับอันนี้เดี๋ยวเราไป ทำหูไม่ยึดใหม่ครับ ใส่รีสี่หนึ่งหนึ่งด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นชุดกล่องรีดครับ อ่านี่ใส่คาบูครับปั๊ม ที แอล สี่ สาม ครับเพื่อให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นครับโอเคฝากไว้ด้วยครับ